ติดตามข่าวสารกันต่อในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ จังหวัดพิษณุโลกค่ะจัดพิธีทักษิณานุประทาน อุทิศถวายอดีตเจ้าอาวาสวัดวังหิน ที่วัดวังหิน อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก ทางด้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก นายทวีเสริมภักดีกุล เป็นประธานในพิธีทักษิณานุประทาน อุทิศถวาย พระครูปลัดวิมลสิริรัตน์ อดีตเจ้าอาวาสวัดวังหิน เนื่องในโอกาสครบรอบวันมรณภาพ และพิธีฉลองสมณศักดิ์พระราชาคณะชั้นสามัญฝ่ายวิปัสสนาธุระพร้อมทั้งร่วมแสดงความยินดีกับทางด้านของเจ้าอาวาสวัดวังหินที่ได้รับพระราชทานรางวัลเสาเสมาธรรมจักรประเภทการส่งเสริมการปฏิบัติธรรม ผู้มีผลงานโดดเด่นในการเผยแพร่และส่งเสริมการปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่อง และได้รับการยกย่องจากคณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ
ในการนี้ครับผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกได้อ่านสัญญาบัตรพระราชาคณะชั้นสามัญแด่พระภาวนาวชิราจารย์วินะครับท่ามกลางคณะศิษยานุศิษย์พระสงฆ์และพุทธศาสนิกชน ผู้มีจิตศรัทธาเข้าร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก โดยมีพลโทกิติพงษ์แจ่มสุวรรณแม่ทัพภาคที่ 3 พร้อมด้วยภริยาและรองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมในพิธีนี้อย่างพร้อมเพรียงกันครับ